งานมหกรรมครอบครัวในวันนี้นะครับ ทางกระทรวงพมเนี่ยอยากให้ประชาชนนะครับ เห็นว่าภาพครอบครัวไทยเนี่ยเป็นอย่างไรครับ
ครับก็ต้องย้อนไปนะครับว่าครอบครัวไทยมีความท้าทายมากนะครับไม่ว่าจะเป็นวิกฤตต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับมันกระทบต่อวิกฤตครอบครัวทั้งสิ้นนะครับไม่ว่าวิกฤตประชากรที่เกี่ยวกับสังคมผู้สูงอายุนะครับไม่ว่าจะเป็นอัตราการเกิดของเด็กนะครับที่ต่ำต่อเนื่องนอกจากนี้จะเห็นว่า ในโลกโซเชียลนะครับการสื่อสารเทคโนโลยีเข้ามาเนี่ยทำให้บรรยากาศความสัมพันธ์ของคนในครอบครัวเปลี่ยนแปลงไปมันส่งผลหลายมิติมากนะครับการดูแลกันการสำนึกคุณ นะครับหรือว่า เวลาที่จะผู้ปกครองพ่อแม่พี่น้องญาตินะครับหรือว่าคนที่รักเนี่ยที่จะให้การดูแลซึ่งกันและกันมันหายไปครับเวลาของครอบครัวหายไปเพราะฉะนั้นเวลาของเรามันหายไปเลยฉะนั้นวันนี้สำคัญอย่างยิ่งก็คืออยากจะให้สังคมได้หันกลับมาดูคนรอบข้าง คนที่หวังดีครับคนที่คอยยามเราเจ็บป่วยคนที่ดูแลยามเราขาดเงินใช้คนที่อยู่ใกล้ๆนะครับที่อยู่กับเรานะครับเวลาที่เรารู้สึกสูญเสียในบางเวลาเนี่ยก็คือคนในครอบครัวครับฉะนั้นเวลาของครอบครัวหายไปก็อยากจะให้เวลาของครอบครัวเวลาของเราเนี่ยมันกลับมานะครับฉะนั้นอยากจะให้สังคมได้เห็นว่า บรรยากาศของครอบครัวพ่อแม่ลูกหรือครอบครัว ไม่ได้นิยามเฉพาะพ่อแม่ลูกนะครับก็อย่างที่ผมเรียนว่าคนที่เรารักคนที่รักเราก็คือครอบครัวครับ
คอนเซ็ปต์ของเวลาของเราครอบครัวของเราเนี่ยครับ เป็นครั้งแรกเลยที่ทางพมนำมาใช้ใช่ไหมครับแล้วก็เราอยากจะให้แนวคิดนี้เนี่ยมันอยู่ในลักษณะไหนครับ
จริงๆเวลาจริงๆมันยังเท่าเดิมนะครับก็ตั้งแต่ผมเด็กๆมาก็เวลาก็ยังเท่าเดิมแต่ว่า เราไม่สามารถที่จะให้เวลา กับครอบครัวได้นะครับเราจึงมาเน้นเรื่องเวลาเพราะว่าเราสนใจคนอื่นมากเกินไปเราสนใจภายนอกมากเกินกว่าคนในครอบครัวอยากให้นะครับเวลาของเราก็ต้องการให้ครอบครัวได้ใช้เวลาสำคัญสำคัญทานอาหารด้วยกันอยู่ด้วยกันให้ความสำคัญใส่ใจกันสิ่งเหล่านี้ครับเป็นเรื่องของครอบครัวสร้างสุขนะครับเป็นเรื่องของมหกรรมที่จัดขึ้นในวันนี้ครับ
ขอถามผอ.นัทยา มันมีโอกาสสำหรับเด็กที่ไร้โอกาสที่จะเข้ามาร่วมกิจกรรมนี้
จริงๆกิจกรรมอย่างวันนี้ค่ะเป็นภาพของงานที่สสสเนี่ยอยากที่จะเห็นนะคะแล้วก็เราก็เตรียม กิจกรรมหลากหลายนะคะเป็นเกมนะคะเป็น วิธีการจัดเรียกอะไรล่ะวิธีการใช้เวลาในครอบครัวนะคะต่างๆเนี่ยเอามานำเสนอเพื่อที่จะให้ครอบครัวที่เข้ามาในงานเนี่ยได้ไอเดียนะคะได้ ทักษะนะคะในการที่จะนำไปใช้ทีนี้จากจุดเริ่มต้นของงานในวันนี้นะคะกรุงเทพมหานครเนี่ยมี ชุมชนมากมายกระจายอยู่นะคะทั่วกรุงเทพมหานครสสเนี่ยก็ช่วยร่วมมือนะคะที่จะสนับสนุนให้เครือข่ายชุมชนต่างๆเนี่ยนำตัวชุดกิจกรรมนะคะเกมที่เล่นกันในครอบครัวนะคะ ชุดความรู้นะคะที่พ่อแม่เนี่ยนำไปเล่นกับลูกนะคะเพื่อสร้างการเรียนรู้ในเรื่องที่มันสำคัญจำเป็นกับชีวิตเนี่ยอันนี้กระจายลงสู่ชุมชนนะคะในขณะเดียวกันสสสนับสนุนหลายจังหวัดทั่วประเทศนะคะตอนนี้มี 23 จังหวัดแล้วรวมกรุงเทพมหานครก็เป็น 24 จังหวัดนะคะที่ร่วมมือกันนะคะจัด พื้นที่ กิจกรรมสร้างสรรค์แบบนี้นะคะให้เด็กๆและครอบครัวเนี่ยได้ออกมาใช้เวลาวันหยุดวันปิดเทอมร่วมกันอย่างสม่ำเสมอในชื่อของแคมเปญปิดเทอมสร้างสรรค์อัศจรรย์วันว่างนะคะอันนี้ก็เป็น รูปแบบวิธีการที่เรานำกิจกรรมดีๆแบบนี้ลงสู่ชุมชนค่ะ